ครับ
คู่กรรมตอนนี้ว่าถ่ายไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วคะ
คู่กรรมตอนนี้ก็ถ่ายได้ประมาณสักน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
ถ่ายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วกับกับเวลาที่เราเริ่มเปิดกล้องแล้วดูถึงช่วงเวลาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผมว่าโอเค
อืมเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยได้เข้าไปเริ่มถ่ายบ้างแล้วเนี่ยกับโกโบริบท
สนุกดีครับคือมันก็เป็นการแสดงที่ยากเพราะเราต้องเล่นเป็นพีเรียดเนาะแล้วก็เป็น บทที่ค่อนข้างไกลตัว เป็นทหารญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> แล้วก็พูดไทยไม่ค่อยชัดแต่ต้องพูดญี่ปุ่นชัดแล้วก็จะต้องเวทน้ำหนักระหว่างความแข็งขันในเรื่องของการออกรบแล้วก็ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยมันมันทุกๆอย่างมันค่อนข้างจะไกลตัวแล้วค่อนข้างยาก
กับภาษาญี่ปุ่นค่ะไปมีไปเรียนมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ต้องเรียนครับต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นอ่าแล้วก็เอาเอาบทไปเรียน เอาบทไปแปลแล้วก็เรียนเรื่องสำเนียงต่างๆสำเนียงคนญี่ปุ่นจะเป็นประมาณไหนแล้วก็การพูดไม่ชัดของคนญี่ปุ่นที่พูดไทยมันอยู่ประมาณไหนสำเนียงยังไงอะไรเงี้ยต้องก็ต้องมีการไปเรียนเพิ่มแล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาดีที่สุดแหละครับพยายามทำให้ดีที่สุด
มีติดออกมาบ้างเออ
กลัวคนจะจับผิดตรงเนี้ยเออจับผิดแล้วเดี๋ยวมันเราจะทำให้เราเกรงเวลาเราเล่นมาบี้แบบ
ไม่ครับเราเราไม่ได้เกรงแล้วก็คิดคิดเห็นว่าเรามีการเวิร์กช็อปอะเนาะถ้าผู้กำกับว่ายังไงในเวิร์กช็อปแล้วก็มีผู้ผู้กำกับผู้ช่วยมีผมมีหนูนามีพี่บอยมีอะไรมามาเวิร์กช็อปกันว่าจะ weight น้ำหนักประมาณไหนถ้าเกิดเราเคาะในห้องนั้นมาแล้วเนี่ยเราต้องยึดตรงนั้นยึดแล้วก็ตามตามเลย flow เลย
ค่ะมีติดสำเนียงออกมาบ้างไหมคะพูดแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
ครับ เราก็จะเล่นสนุกสนุกกันในกองนะเวลาเบรกทานข้าวก็ขอกินข้าวหน่อยครับวันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกสนานกันเล่นกันในกองเล็กๆน้อยๆ
ออกร่วมกัน แล้วจากละครแล้วมีอะไรอีกไหมครับพี่
ตอนนี้แหละครับนอกจากละครเรื่องคู่กรรม นะฮะก็มีในเรื่องของนี่แหละครับภาพยนตร์รักจับใจที่จะมาฉายครับผม
ค่ะงานเพลงอะไรอย่างงี้พักไว้ก่อนเลยเหรอ
งานเพลงนี้พักไปก่อนครับล่าสุดก็คงจะเป็นเพลงสมายเนาะเพลงสมายนะ
ก็จะเป็นเพลงจากรักรักจับใจออกมาเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ครับเพลงสมายเนี่ยมาจากละครเวทีเรื่องรักจับใจแต่ว่าเรามาทำเป็น pop version นะฮะตอนนี้ก็มี เอ็ม วี ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามครับ
ถ่ายละครหนักอย่างนี้กลัวไม่สบายเหมือนพี่โตโน่ไหมฮะ
ไม่กลัวครับเราเราเราดูแลตัวเองดี นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นโรคเป็นอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นความเป็นช่วงดวงตกแล้วกันนะฮะอาจจะอาหารเป็นพิษหรือว่าเป็นเป็นกรรมหรือพูดภาษาบ้านๆก็เป็นความซวยของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออเคยดวงตกบ้างยังคะพี่ทำงานมาหนัก
ครับ ทำงานปกติทำงานไม่ค่อยป่วยครับเราจะไปป่วยช่วงพักมากกว่าบางครั้งในช่วงพักช่วงอะไรก็ป่วยหนักถึงขั้นอ้วกขั้นนอนอยู่บ้านก็มีแต่ช่วงทำงานอ่ะไม่ค่อยป่วยเหมือนพระเจ้าบันดาลว่าแกต้องทำงานแกไปป่วยตอนพักแล้วกันอะไรเงี้ย
ก็เลยจะทำงานหนักไม่พักเพื่อจะได้ไม่ป่วย
พักบ้างก็ดีครับ พักบ้างก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะทำไมช่วงพักถึงแบบได้ป่วยขนาดนั้นนะคะ
ไม่รู้ครับคงเป็นช่วงเวลาที่ที่เชื้อโรคมันมันคิดว่าให้โอกาสเราได้ทำงานให้โอกาสได้ทำงานแล้วก็เวลาแกแกพักปุ๊บฉันจะเข้ามาหาแกนะฮะคงเป็นความคิดของเชื้อโรคเขานะฮะ
อ่อนแอแล้วไง